ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเอง onepoompoom ผมก็จะมาเล่นเกม The Dark Knight หรือว่าแบบ เดี๋ยวผมอ่านผิดนี่ก็ขออภัยผมมาเล่นเกมนี้ครั้งแรกครับผม ใครเจอห้องแล้วไอ้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมแนะนำให้เราเล่นเป็นทีมเพราะว่าแบบเล่นง่ายกว่าเล่นคนเดียวครับผม เป็นเกมแบบแนวยิงใช่ไหมเนี่ยเห็นปืนอยู่แล้ว แนวยิงครับผมยิงสัตว์ประหลาดพวกเนี้ย โอเคผมดิ่งลงเว ดิ่งลงสู่เวหา ดิ่งลงดวงจันทร์เลยวันนี้แบบ อันโคตรเท่อะโหอย่างเท่ผู้ชม โคตรเท่อะครับผม ไม่ผมอย่างสวยเลยอะโหโคตรสวยอะครับ ไปเพื่อนกันเองนี่เพื่อน เอามาเอามาแล้วมาแล้ว มาดิครับผมมาครั้งแรกนะครับผมก็เฟียวได้นะโว้ย เรียกไม่กูเล็งว้าวยิงเลย มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้ยใคร อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ไดโนเสาร์จากดาวไหนก็ไม่รู้ดาวเหนือหรอวะ ไดโนเสาร์จากดาวอังคารมั้งเนี่ย มาเลยพวกแกเก่งไม่ใช่หรอวะเข้ามาให้หมดเลย จะกูจะอัด แกให้หมดทุกตัว
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
ยิงมัน สวยไปมาดิมาดิครับผมมาดิครับผมมาดิครับผม แตกไปหนึ่งตัว ก็มาดิครับไม่กลัวอยู่แล้ว ก็เข้ามาเลยดิครับนึกว่าจะเก่งว่ะ เข้ามาเลยดิก็เข้ามาเลยดิครับไม่กลัวอยู่แล้วไม่ได้กลัว mission complete
ว้าว
เอาอะไรวะ โอเคไปไหนต่อเอา follow the highlight เอาไปนู่นโอเค วู้ฮู้วู้ฮู้ let's go เลยเกมนี้มันกดแดดผู้ชมนี่ กดแดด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  <laughs> ผมเกมนี้แบบมันปาระเบิดใส่เพื่อนกันนะผม ก็ห้ามปากันเองผมว่าแบบ ถ้าปาคือโคตรเจ็บมากเลยปาคือเจ็บจริง ในเวลาผมปาก็ แปลว่าใครแกล้งหาไม่แกล้งผมระเบิดเนี่ยพวกเนี้ย แต่ว่าไอ้เขียวๆมันคือระเบิดฮิวเปล่าวะมันคือฮิวเปล่าอะไรอะพวกนี้มาแล้วเหรอ ไม่รู้ว่ากูเล่นครั้งแรกอะมาดิครับยิงแม่งเลย ไหนไหนกี่ตัววะ โอ้โห ก็มาดิครับ ตายไปหนึ่งตัว อิลิมิตไปหนึ่งตัว โอ้ยแหมเล่น อย่างนี้ที่ต้องจัดให้ ไปกินเรียบร้อยไปหนึ่งตัว ไปกินมาอีกหนึ่งตัวแล้ว เอาไปกินใส่พวกเสาต่างดาว ไอ้พวกต่างดาวรู้สึกกลัวไปกิน โอ้โหโอเคผมวันนี้ทีม The Dark Dive ก็เรียบร้อยผมก็ชนะพวกนี้ได้สำเร็จแล้ว ไป นี่คือ ดวงจันทร์นะดวงจันทร์แหละแกโลก อะไรอะ กราฟิก เป็น HD ภาพแบบผมเป็นภาพสวยๆเลย มันได้แบบได้บรรยากาศหน่อยครับผู้ชมภาพโคตรสวยอ่ะ โอเคมาถึงฐานนี้ละเตรียมปืนพร้อมพร้อมไปพร้อม เตรียมปืนให้พร้อม เพราะตอนนี้เราจะกับศึกหนักไงล่ะเตรียมพร้อมจู่โจม ไซเบอร์แรปเตอร์ เฮ้ยตัวอะไรนั่นน่ะตัวอะไรอ่ะ ตัวใหญ่ๆอ่ะตัวโคตรใหญ่ ตัวอะไรวะเนี่ยเอาสมุดอีก กินมีตัวต้องประหยัดไอตัวของระเบิดโอ้ย ระเบิด หิวผมโอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย ไปกิน โอ้อะไรเนี่ย แต่ละตัว ไปกิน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  เอาไปกินสวย ก็มาดิครับตัวอะไรไม่รู้ ยิงก่อนกูยิงก่อน ฮะหัวหน้าแรปเตอร์ หัวหน้าไซเบอร์แรปเตอร์ยิงแม่งเลยเออยิงมัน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 โอ้อะไรอะไรไม่ได้แดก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 หรอก สวยผมไม่เหลือไม่ตัวเดียวก็มาดิครับผมมึงอะไรมึงหัวหน้าแรปเตอร์วะ มันหัวหน้ามึงเฟี้ยวมากแล้ววะไปกิน มึงตัวเล็กมึงเฟี้ยวมากแล้ววะ แล้วมึงเฟี้ยวมากแล้ววะ มึงเจ๋งมากแล้ววะก็มาดิครับไม่ได้กลัวอยู่แล้วเอาอะไรมึงมาหากูเหรอมึงเอาตะกัวกูไปกิน ก็เข้ามาเลยดิครับไม่จะโม้ไม่จะโม้เอ้า สมมติเฉยโอ้ ร้อยไปหนึ่งตัวสวยชนะแล้วเย้ หมดยังไงอ๋อ ใครเป็นจังไรระเบิดใครมันจังไรระเบิดวะ เออนั่นแหละเป็นชื่อเกมมั้ง เออ โยโยโย โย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  โอ้อะไรตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะโอ้อะไรเนี่ยนี่มัน T-Rex นี่มัน T-Rex นี่หว่ามัน T-Rex นี่มัน T-Rex ไซเบอร์ แล้วไอ้มันลุกมาได้ เฮ้ยแล้ว เราไปกิน โอ้ โอ้ชิบหาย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  เนี่ย อันตัวนี่ หมด การ support ไอ้เพื่อนยิงเพื่อนยื้อไว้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  ฮ่า เพื่อนมึงไหวเปล่าเพื่อนมึงไหวเปล่าอ่ะมึงไหวเปล่าอะไรอะไรอะไรอ่ะชิบหายลบก่อนลบปั๊บลบก่อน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  ยิงต่อไปยิงต่อไปหยุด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  โอ้ย เร็ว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 ลุก เย้ เรียบร้อยตายทีโว้ยตัวนี้มันยากจังวะ โอเคมันก็ตายตามเรียบร้อย ไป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  ตอนนี้ทั้งกลุ่มเราโอ้โหแตกแล้วประมาณหนึ่งคน โอเคเพื่อน เอาผมมาดูว่าแบบเขา มันฮิวเพื่อนหรือเปล่าดูก่อนนะหนวดเลือกเพื่อนได้หรือเปล่า มาเฟซผมมันฮิวเพื่อนไม่ได้ อือ อะฮึ ว่าเพิ่งทำอะไรเองวะเนี่ย ปักธงเลย นี่อ่ะข้าคือวีรบุรุษโว้ย น่าเป็นยากจังวะ
Keeping the universe free. Let's move.
Sniper อืมน่าสนใจ
Keeping the universe free. Let's move.
อย่างจริงอะชุดเขาโคตรเท่เลยจมจริงชุดเขาโคตรเท่เลยอ่ะ
คั่วของจริงคั่วของแท้ Keeping the universe free.
อย่างเท่อะผมโคตรชอบเลย อืม ลงดิ่งสู่เวหา กลับมาที่ดาว อังคารเหมือนเดิม ไม่ดาวอังคาร ผมมาครั้งนี้ผมรู้วิธีปราบมึงกับไอ้ตัวหนอนละ ปึ๊บปึ๊บ อืม เย้ สักที อ๋อมันหลอด stamina แล้ว ผมเพิ่งเห็นหลอด stamina โอเคผม โอ้โหแม่ มาถึงก็เริ่มใช่ไหมเนี่ย เริ่มเลย เริ่มแล้ว กูทำงานอยู่เว้ย อย่าเข้ามาเสือก อย่าเข้ามาเผือก โอ้โหมันมาตัวใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กเบิ้มเบิ้มทำมาที่ทางผมวะ ชิบหายแล้ว แล้วก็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 ชิบหายแล้วโอ้โห แม่งไม่ไกลกูพักกันเหรอวะไปกิน เออ โอ้อะไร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 อะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักก่อนโอ้ตาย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  โอ้ตายตาย โอ้
ไอ้สัส
ว้า มันยากเกินมันโคตรยากเลยอ่ะโอ้โห ยากเกินครับ ผมโดนซอยจุท่านผู้ชมโดนซอยจุ เลื่อนสู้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  นี่ครับเพราะเขาชำนาญโอ้โหเป็นไรผม mission fail มาก